เอากราบสวัสดี FC ผู้ที่รอการตักปลาทั่วประเทศไทยนะครับผมโอ้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้ FC ทักมาเยอะมากเลยทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยครับเหนือสุดนี่ขึ้นไปนู่นเชียงรายแล้วนะครับส่วนทางใต้สุดนี่ทะลุไปนู่นเลย FC จากสิงคโปร์อ้าวต้องขอขอบคุณมากนะครับผมที่ทุกคนนี่เป็นกำลังใจนะครับทักมา เรามาลุ้นการตักปลากันต่อดีกว่า ไม่รู้จะมีให้ FC ดูกันหรือเปล่านะครับผม นะส่วนเรื่องไอเมนูทำกับข้าวต่างๆนะครับโอ้ผมทำไม่ทันจริงนะ ต้องกล้องฉายไปข้างหลังนู่น ปลาผมเยอะมากนะผมเลี้ยงไม่ทันนะครับทุกวันนี้มืดทุกวันเลย นะต้องขอเวลาแป๊บหนึ่งสำหรับเรื่องที่บอกว่าพี่ทำกับข้าวให้ดูหน่อย มันลุ้นไปด้วยกันนะครับผม พูดซะเยอะเลยตักปลาไม่ได้ ฟาวเลยอ่ะ ไม่มีจริง เอามาต่อกันที่รอบสองอีกสักครั้งนะครับผมโอ้ยรอบแรกนี่เดินไปแบบฟาวๆไปเลยนะครับรอบนี้กลับมาหน้าจ่อยนะครับผม มาลุ้นให้ FC ต่อกันที่ฟ้า
อุ้ย
โอ้ย
ใหญ่ อุ้ยใหญ่มากเลยอะพี่อาร์ต
โอ้ย
อุ้ย
ผมไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้หรอกโอ้ยสวิงขาด
อุ้ย
โอ้
อุ้ยใหญ่มาก
3 โลกว่าละมั้งช่างไหม
ช่างน่าจะลองช่างโอ้ย ใหญ่มากเลยอะ
ขึ้นไปช่างดีกว่าใหญ่จัด ไม่ได้เลย โอ้เมื่อกี้เมย์บอกพี่มันอยู่แถวๆนี้โอ้ย น่าจะสวิงจะขาด
เห็นมันตอดอาหารแล้ว
กี่โลวะเนี่ยผมว่าน่าจะ3 โลครึ่งได้นะ โอ้โห
โอ้ยใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ท้องใหญ่ด้วย
มันท้องหรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับผมไปเดี๋ยวจะได้รีบลงมาใหญ่จัด ต่อกันด้านบนนะครับผมโอ้ขอบคุณที่บอกวันนี้นะที่บอกว่า FC จากทั่วประเทศทักมาเลยนะครับอยู่จากไหนกันบ้าง โอ้โหแล้วมันสะใจ <laughs> ได้แบบนี้แล้วบอกว่าให้ FC ได้เห็นนี่สะใจจริงๆนับตักได้นะครับผม ปลาตักข้างกระชังนะมันใหญ่มากนะวันนี้ นี่เป็นเริ่มเลย นะเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันว่าวันนี้กี่โล โอ้
โอ้
เท่าไหร่ นี่นะครับประมาณ2 โล 7 2 โล 7 โอ้ย
2 โล 7
แต่มันใหญ่มากเลยนะ อ้วนมากก็ใหญ่มาก
อ้วนใหญ่
อ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวผมเอาลงไปปล่อยไว้ก่อนนะเลี้ยงต่อนะเดี๋ยวมันจะเสียหาย โอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับผม
Never gonna give you up. Never gonna let you go.